เอาแบบรายวัน
ร่วมด้วยช่วยกัน
เอาแบบรายวันหรือเอาแบบ เหมา
ร่วมด้วยช่วยกันครับ เรามาดูสาวๆปลูกกันนะครับ Good <laughs> สาวสวยที่สุดของสวนนะครับเนี่ย สาวน้อยกำลังละอ่อน ทำงานช่วยครับ สุดยอดเลยครับ เรามาดูมือหนึ่งโรลลิ่งปลูกต้นพริกนะครับวันนี้ นี่ครับมือหนึ่งครับ ปลูกง่ายๆครับ ยกวางเสียบ ยกวางเสียบ โบกมือหน่อยเด็กใหม่ <laughs> มีผู้ช่วยครับหกคนเจ็ดคน ยกดีๆยกดีๆ พี่ฟ้าว มายืนรอครับ รถคันสุดท้ายมาแล้ว มาแล้วจ้า สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าๆนะครับก็กลับเข้าสู่โหมดทำงานปกตินะครับ ก็คือ เริ่มมีการปลูกพริกปลูกแตงละ วันนี้ก็เริ่ม มีการปลูกพริกวันแรกนะครับ ปลูกพริก ข้างหลังผมนี่ก็คือพริกที่มาปลูกกันวันนี้นะครับ มาเยอะเลยครับ ปลูกก็ประมาณสองวันนะครับ เราก็จะทำการปลูกพริกนี่อยู่ประมาณสองวันนะครับ เยอะเลย วันนี้ก็ประมาณนี้หนึ่ง หนึ่งวันก็ประมาณปลูกประมาณนี้แหละครับ <laughs> ไม่รู้จะนับยังไง มันเยอะนะฮะ นี่ครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะพามาดูการปลูกพริกเหมือนเดิม เข้าสู่โหมดทำงาน ก็มีงานทำละช่วงนี้ พริกก็มาถึงละ แล้วก็จะมีคนงานเข้ามาช่วยนะครับ อาจจะไม่เยอะนะครับ เพราะว่าคนงาน ที่สวนผมก็กลับไปพักที่ ประเทศไทยกัน ก็มีบางส่วนนะครับ ก็เหลืออีกบางส่วนที่อยู่ทำงานนะครับ ก็วันนี้ก็กลับมาทำงาน ได้งานทำแล้วครับ <laughs> กลับเข้าสู่โหมดปกติแล้วมีงานทำ ทุกวันละนะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมครับ เดี๋ยวปลูกพริก ลากใส่เหมือนรางรถไฟเลย ใส่ล้อลากไปอย่างนี้เลย ขบวนรถไฟเป็นตู้เป็นตู้นะ <laughs> ตอนนี้อากาศข้างนอกก็ติดลบอยู่นะครับ แต่ข้างในเราก็เปิดฮีทให้มันมีอากาศอบอุ่นนะครับทำให้ ต้นพริกเรา มันเจริญเติบโตได้นะครับ ก็ไม่ไม่หนาวนะครับ ข้างนอกติดลบ แต่ข้างในก็ ประมาณ เกือบยี่สิบองศานะครับ ที่เราจะเปิดควบคุมอุณหภูมินะครับ ก็ประมาณนี้ ก็สามารถปลูกได้นะครับ พริกปีนี้ก็สั่งมาไกลนะครับ ก็เดินทาง ประมาณสองวันหรือสามวันนะครับ ก็จะถึง สั่งมาไกลนะครับ ก็จะมาเป็นต้นแบบเนี้ย นะต้น ต้นยังเล็กอยู่นะครับ ก็ถือว่า ยังปลูกได้นะครับ ก็จะใส่ แหลกไม้อย่างนี้แหละครับ มีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่มีสี่ชั้นนะครับ ชั้นละห้าถาด มีมีมีไหม
ทำไมมันจะวางได้อยู่
วางประมาณสักห้านี่แหละพี่ว่า
มันเอียงกระเทเล่แบบ
เตรียมตัวครับเราก็ยกใส่รถ เราเราก็ลากไปท้ายร่องปลูกจากท้ายร่องมา เวลาที่เราปลูกนะครับจะมีช่อง ช่องที่ให้เรา เอา ต้นพริกเนี่ยลงนะครับ ลงวางวางวางข้างบนนะครับ แล้วก็เสียบสายน้ำ
ถ้าเราไม่เห็นมันมาทั้งสองวันแล้วมันก็ไม่มา โอ้ยไม่บอกโอ้ยจะถ่ายคลิปมันจะได้แต่งหน้าแต่งตางามๆเว้ยไม่ได้ดอกต้องให้สวยกระชากไว้สักหน่อยไหม
นี่ แค่นี้พี่ขวัญก็สวยอยู่แล้ว <laughs> สวยอยู่แล้วพี่ขวัญอ่ะ อันนี้
อ้าว
ภรรยาของมือหนึ่งโรลลิ่งผมนะครับเนี่ย
อย่าไปบอกภรรยาโสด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 
เอาอ๋อโสดโสดโสด <laughs> นะครับดูพี่ขวัญนะครับนี่คือการสาธิต ในการวางนะครับมันจะมีช่อง มีหลุมอยู่แล้วก็แค่วาง แล้วก็เสียบสายน้ำ นะครับ
ภรรยาของเราอยู่นู้นหา แล้วเขาเปิดน้ำหรือยังเลย น่าจะยังกู
เปิดออโต้แล้วครับ
ไม่เห็นไหลเลย
ยังยัง
ยัง
สามชั่วโมงผ่านไปก็ได้ประมาณสัก หกเจ็ดเฮานะครับ ตอนนี้ก็เบรกเดี๋ยวเบรกกินข้าวกันก่อนกำลังเดิน ไปเบรกกินข้าวครับแล้วก็จะมี <laughs> พี่ๆน้องๆนะครับมาช่วย นะครับอีกสวนหนึ่งนะจะมาช่วยปลูกวันนี้ เดี๋ยวรอดูกันครับว่าจะมากันกี่คน นะครับ เพราะบอสบอกว่าจะให้เสร็จในวันนี้ ไปเบรกกันหมดแล้ว นี่ครับเรายกใส่รถอย่างนี้นะครับเราก็เข็นเข้าไปปลูกข้างใน
นี่มีต้น
ต้นแบ่งพันธุ์กันไม่ได้
สมสี
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผสมกัน
ยังดีนะมีแค่สามสีน่ะถ้ามี
เออต้องหยุดรอก่อน แถวเดียวเดี๋ยวก็เป็นสีแดงสีเหลืองผสมกัน
ต้องเปิดหนาไหม
เอา โบกมือให้กับมิตรรักแฟนเพลงหน่อยครับ นี่ เขาไปเที่ยวต่างประเทศมา สามสัปดาห์เขาเพิ่งกลับมาทำงาน แหลกที่เราใช้ในการขนย้าย ต้นกล้านะครับ นี่ครับ ยังเหลืออีกเยอะเลยครับ ยังไม่ถึงครึ่งสวนเลยวันนี้ นะประมาณสองวันน่าจะเสร็จ เพราะคนมีน้อยวันนี้ ปลูกรอบนี้คน มีน้อยนะครับประมาณ สองวันน่าจะเสร็จ อืม เสียบวางแล้วก็เสียบวางแล้วก็เสียบ
เสียบจึกเสียบจึก
ปลูกง่ายแสนง่าย เรามาดูมือหนึ่งโรลลิ่งปลูกต้นพริกนะครับวันนี้ นี่ครับมือหนึ่งครับ พี่ตุลเรา นี่ครับสุดยอดเลย บอกคนนี้ไม่ธรรมดาครับ ปลูกง่ายๆครับ ยกวางเสียบยกวางเสียบ เรามาดูสาวๆปลูกกันนะครับ Good <laughs> สาวสวยที่สุดของสวนนะครับเนี่ย สาวน้อยกำลังละอ่อน ทำงานช่วยครับสุดยอดเลยครับ
จะไปตลาดสักหน่อย
<laughs> พอปลูกเสร็จแล้วก็มาเดินเช็คสายน้ำนะครับ มาเดินเช็คสายน้ำก่อนนะว่าเสียบสายน้ำไหม ถ้าไม่เสียบเดี๋ยวต้นพริกตายนะครับ นะครับพระอาทิตย์เริ่มตกแล้ว เริ่มค่ำแล้ว ปลูกได้ครึ่งสวนนะครับ พริกมาไม่ครบ เดี๋ยวรอพรุ่งนี้อีกคันหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันพรุ่งนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เข้าสู่วันที่สองในการปลูกพริกนะครับ วันที่สองแล้ว ตอนนี้ก็มืดอยู่เลย ต้องปลูกให้เสร็จวันนี้นะครับ <laughs> เต็มที่ก็สองวันนะครับ ก็เหลืออีกครึ่งครึ่งสวน ก็น่าจะเสร็จวันนี้ครับ แต่จะช้าตรงที่ตอนนี้รถพริกยังมาไม่ถึงนะครับ รถคันที่สอง ก็เข้าใจว่าจะมาถึงตั้งแต่เมื่อคืนละ แต่ตอนนี้ก็ ยังมาไม่ถึงนะครับอ๋อเดี๋ยวรอกันสักพักหนึ่งนะครับ ก็บอส แล้วก็ ผู้ช่วยต่างๆก็มาถึงกันหมดแล้ว รอรถพริกมาอย่างเดียว ตอนนี้ผมก็กำลังเดินไปสวนพริกนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึง สวนพริกแล้ว นี่คือ ที่เรายังไม่ได้ปลูกอีกครึ่งหนึ่งนะครับ นี่ถนนแบ่งครึ่ง นี่ครึ่งที่เรายังไม่ได้ปลูก หันมาฝั่งนี้ นี่ ที่เราปลูกเสร็จแล้ว ที่สีเขียวๆเนี่ย เป็นพริกที่เราปลูกเมื่อวานเนี่ยนะครับ ได้ครึ่งหนึ่งแล้ว แต่ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นรถพริกเลย ต้องรอกันอีกสักพักหนึ่งนะครับ ก็น่าจะมาถึง ต้องรอไปก่อน <laughs> เดี๋ยวจะให้ดูต้นพริกไปพลางๆก่อนที่เราปลูกเมื่อวานเนี่ย ว่า มันเริ่ม ฟื้นตัวยังกับการที่ เดินทางมา หลายชั่วโมงนะครับ เราเอามาปลูกแล้วก็ มันถูกน้ำแล้วมันจะฟื้นตัว เร็วแค่ไหน นี่ครับ เริ่ม ฟื้นตัวขึ้นมาแล้ว ต้นพริกที่เราปลูกเมื่อวานเนี่ย ก็วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นการปลูก ปลูกในส่วนของสวนแตงนะครับ แต่วันนี้เราก็มาปลูกพริกให้เสร็จก่อน <laughs> มีตรงไหนมั่ง วันนี้มาเพิ่มอีก ครับ เดี๋ยวมาเพิ่มอีกคันหนึ่ง แต่มะเขือไม่มี
มะเขืออะไรไม่มี
มะเบี้ยมะเขือไม่ใหญ่ไง
โอ้ยังไม่มา
ครับ
กับนู่นแล้วมารอรอซันชายนู่นแล้ว
นั่นแหละ
ตอนยิงอะผมโพสแล้ว เพราะว่าอะไรรู้ไหม ว่า เอาสเตอร์ลิงออกไปที โอ้โหโพสดูไปแก้เกมไปอะคิดดูแล้วกัน จริงๆ ถ้าใครตาม Facebook ผมไปกดตามได้เลยนะครับ แต่ผมไม่กดรับเพื่อนนะ กดตามได้ ขออนุญาตไม่กดรับเพื่อนเพราะว่าถ้าไม่ได้รู้จักกันจริงๆขออนุญาตไม่
เนี่ยแล้วก็แกก็แนะนำ
ถึงเสา ถึงเสา ไล่จากเสาไปนู่นเลย
เพราะดูที่ ทุกเรื่องผมก็อยากวนเนี่ย โต๊ะพี่ป้อมใช่ไหม ยังมีโอ้โหพี่ไทยธนาวุฒิแช่มแช่มอะไรเนี่ยผมยังวนอยู่อย่างนี้อยู่เลย เออยังฟังไอ้ไอ้น้ำอยู่เลยผมฟังเพลงเก่าๆผมฟังเพลงใหม่ครับ เอออ่ะก็เลยเอาเพลงนี้มาเริ่มต้น บ้าเออ ครับผมเมื่อคืนก็บ้ามากเลยตกใจ อยู่ดีมันมองหน้ามันเน้นเสียง
ตอนนี้งานหมด <laughs> ก็ รอรถรถยังไม่มานะครับ ก็รอเอาไว้ รถมา ตอนนี้ก็มา ดึงสายน้ำก่อนนะครับ มาเช็คสายน้ำดึงสายน้ำ ให้น้ำมันไหลนะครับก็ถอดออกทีละเส้นทีละเส้นนะครับ รอไปก่อนอีกสามชั่วโมงรถจะมา
ฟ้าฟ้าออกเออถอดมิดฟิลด์ตัวรับใส่เจมส์เมดิสันลง
นะครับถอดทีละเส้นนะครับ <laughs> ไอ้มันมีเหมือนมีโคลนมีคราบตะไคร้ข้างข้างในท่อนะครับ น้ำมันไม่ไหล เราก็เลยต้อง ทำการถอด ถอดแล้วก็เสียบใหม่ นะครับ เอาคราบตะไคร้น้ำออก รอรถครับ รอรถ ตอนนี้พริกมาแล้วนะครับกำลังยกพริก เอาขึ้นปลูก เนี่ย โบกมือหน่อยเด็กใหม่ <laughs> มีผู้ช่วยครับหกคนเจ็ดคน ยกดีๆยกดีๆ พี่ฟ้าว อ่ามีคนมาช่วยเพิ่มครับหกคน วันนี้ ก็เริ่มทยอยปลูกกันเพราะว่ารถมาแล้วนะครับ ก็มีคนงานมาช่วยอีกเจ็ดคนนะครับจาก สวน ใกล้เคียงกันนะครับมาช่วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู เป็นระยะระยะนะครับอาจจะถ่ายทั้งหมดไม่ได้นะครับเพราะต้องทำงานด้วยนะครับ คอยติดตามดูครับ
พี่ถ่ายเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วครับ นี่ มาถ่ายอีนางก่อน
เอาแบบรายวัน
ร่วมด้วยช่วยกัน
เอาแบบรายวันหรือเอาแบบ เหมา
ร่วมด้วยช่วยกันครับ สาวเสื้อแดง มาสาวเสื้อแดงผู้ช่วย มายืนรอครับ รถคันสุดท้ายมาแล้ว มาแล้วจ้า วันนี้ก็ได้เวลาเลิกงานแล้วนะครับตอนนี้ก็ ค่ำไม่เสร็จนะครับสองวันเราปลูกไม่เสร็จ นะครับ น่าจะปลูกพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้พรุ่ง พรุ่งนี้ก็คงจะปลูก ปลูกแตงแล้วก็ปลูกพริกนี่นะครับให้เสร็จในพรุ่งนี้นะครับ <laughs> มาพรุ่งนี้ ปลูกเสร็จทำงานเสร็จเดี๋ยวบอสเลี้ยงพิซซ่าพรุ่งนี้นะครับเป็นขวัญกำลังใจให้กับ พนักงานเราวันนี้ก็ เสร็จเพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวกลับบ้านละ
มาเต็ม
วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยทั้งที่นี่คือหมดเวลางานนะครับแต่มันปลูกไม่เสร็จเดี๋ยวเรามาต่อกันอีกทีวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็จะมีการปลูกพริกแล้วก็ปลูกแตงนะครับ พรุ่งนี้อีกทั้งวันนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะครับก็คลิปนี้ก็ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่องพ่อเอวาพาไปดูด้วยครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ